โอเคครับ มาถึงโจทย์ข้อที่ 2 ของวันนี้นะครับ เป็นข้อที่ 18 นักเรียนไม่ต้องเขียนข้อก็ได้ เขียนโจทย์เลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับเรามันสายอะไรเอ่ย สายลุยนะครับ อันดับแรกเราเขียนอะไรก่อน เขียนสูตรก่อนนะครับ P เท่ากับอะไรครับ rho G H นะครับ โรน้ำคือ 1,000 นะครับ แล้วก็ P เท่ากับ F ส่วน A นะครับ ส่วน F เนี่ยจะต้องอะไรครับนักเรียนเอามาหาร 2 นะครับ ถ้าเป็น F อะไรครับ F ข้างนะครับ โอเค แล้วก็เริ่มกันเลย เขื่อนกั้นน้ำแห่งหนึ่งนะครับ ยาว 200 เมตร เฮ้ย เขื่อนเหรอ ยังไงอะ นี่เหรอ อ่ะ ยาว 200 นะครับ แบบนี้หรือเปล่า 200 นะครับ สูง 20 เมตรนะครับอ่ะสูง 20จงหาแรงดันของน้ำ มีคำว่าน้ำอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ มีคำว่าน้ำแสดงว่าอะไรเอ่ย โรของน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1,000 นะครับ โอ้ย 1,000 1,000 สิเราใช้เมาส์ลากนะฮะ ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ในการเขียนอะมันแพง ที่ซื้ออย่างอื่นเนี่ยแบบทุ่มเทเต็มที่นะฮะ จัดการเลยครับ เราหาแรงดันใช่ปะจัดการเลย นั่นค้างด้วย คือเขื่อนอะเวลามีน้ำมานักเรียนเนี่ย มันก็จะโดนแค่อะไรครับ ข้างเดียวอยู่แล้วนะครับ มันโดนแค่ข้างเดียวอยู่แล้ว มันไม่ได้โดนทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นมันต้องมาเอาอะไรครับ หาร 2 แน่ๆนะครับ จากอะไรครับ P เท่ากับ FA F ส่วน A ครับ F หารด้วย A นะครับ เราจะหาแรงดันด้านข้างเนี่ยนะครับ หาตัวนี้ ต้องไล่ A ออกไปนะครับเนี่ย A มันอะไรอยู่ครับ มันหารอยู่ กลายเป็นคูณนะครับ ก็จะกลายเป็น F เท่ากับ PA นะครับ ต้องอะไรด้วยครับ หาร 2 ด้วยนะครับ เพราะเป็นขอไข่นั่นเองนะครับชึบ P ก็โรครับนักเรียน โร G H A หารด้วย 2 ครับเดี๋ยวย่อนิดหนึ่งนะ น่าจะพอมองเห็นนะครับ โอเค จัดการเลยนะครับ โรก็คือ 10กำลัง3นะครับ บางคนเซียนๆหน่อยก็เขียน 10กำลัง4เลยนะครับ 10กำลัง3คูณกับ 10 นะครับ H คือความสูง ความสูงคือเท่าไหร่ครับ 20 ครับ ก็คือ 20 ครับ A ล่ะครับนักเรียน A คือพื้นที่ครับนักเรียน ก็กลายเป็นอะไรครับ 200 คูณกับอะไรครับ คูณกับ 20 นั่นเองนะครับ แล้วก็หารด้วย 2 โอ้โห สนุกมากกับคณิตศาสตร์นะครับ 10กำลัง3 1นะครับ กลายเป็น 10กำลัง4ครับนักเรียน 10กำลัง4นะ อันนี้หมดแล้วนะ อันนี้หมดแล้วนะครับ สีอะไรดี สีนี้ หมดแล้วนะ เดี๋ยวตัวนี้ครับ อันนี้ 0 1 ตัว 0 1 ตัว 0 2 0 3 0 4 0 4 ตัวครับ 0 4 ตัวนะครับ 1 2 3 4 นะครับ 0 4 ตัว 2คูณ2เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 ให้ 8 ครับ 8,000 นั่นเองนะครับ 8,000 ก็คืออะไรครับ 0 4 ตัว 8คูณ10กำลัง4นั่นเองนะครับ หารด้วยอะไรครับทั้งหมด หารด้วย 2 ครับนี่ไง2ตัวนี้นะครับ ยังอยู่นะครับ 8 หาร 8 หาร 2 ได้ 4 ครับนักเรียน เหลือ 4 นะครับ 10กำลัง4กับ 10กำลัง2เจอกันกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 10กำลัง 10กำลัง2อะไรล่ะภูมิ 10กำลัง4กับ 10กำลัง4นะครับ เจอกันกลายเป็น 10กำลังอะไรครับกำลัง8นะครับ ตอบ 8 4คูณ10กำลัง8นิวตันนะครับ มาดูซิจะมีในช้อยหรือเปล่าลุ้นนะครับ 1 2 3อุ้ย โอ้มีนะครับตอบข้อ2นะครับ มีโล่งนะฮะ <laughs> ใช้เวลาเกียร์ทีเอ่ย5นาที25วินะฮะข้อนี้